สามารถแต่งหน้าและติดขนตาปลอมได้หรือยัง เราจะแต่งหน้าหลังทำเลสิกและ ReLEx SMILE ได้หลัง เจ็ด วัน ถ้าเป็น SMILE แผลเล็กก็หลัง ห้า วัน จริงๆ ถ้าทาแป้งทำได้ตั้งแต่วันแรกเลย โดยที่ไม่ทำอะไรใกล้ตา ก็คือทาแป้ง ทาแก้ม ทาปากเนี่ยทำได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าจะเขียนรอบตาจะทามาสคาร่าทำอะไรที่ติดดวงตาเลย ขอให้รอหลัง เจ็ด วัน ถ้าเป็น SMILE ก็หลัง ห้า วัน และตรวจแล้วว่าไม่มีการติดเชื้อ ก็จะสามารถแต่งรอบตาทาปัดมาสคาร่าได้ ทีนี้การต่อขนตาเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าจะมีกาวเข้ามา เพราะฉะนั้นเรื่องของการต่อขนตาหมอมักจะขอให้รอประมาณ หนึ่ง เดือน ถึงจะต่อขนตาปลอมได้ รอกันให้ได้นะคะ ถ้าตอนแรกก็ใช้วิธีสวยแต่เพียงตรงแก้มกับปากก่อนในช่วงวันแรก พอหลังสัปดาห์โดนน้ำสามารถเช็ดรอบตาได้แล้วไม่ติดเชื้อแล้วก็แต่งรอบตาได้ แต่ต่อขนตาปลอมรออีกสักนิดนึง เพื่อทำให้ไม่เซนซิทีฟกับกาว ก็คือหลังหนึ่งเดือนทำให้ได้นะคะ สวยได้ค่ะ ตั้งแต่วันแรกไม่ต้องกังวลค่ะ หลายคนดีใจมากเลย พอแต่งตาได้ดีใจมากๆเลยนะคะ